สวัสดีค่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศตอนแลงมาฝากพี่น้องค่ะ โอ้ บรรยากาศสวยๆ ค่ะ พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า อันนี้เพิ่นเฮ็ดนาปังค่ะ สวยๆ บ่ค่ะ บรรยากาศตอนแลงค่ะ อากาศยามแลง หนองปลาค่ะ หนองปลา มื้อนี้เฮามาเฮ็ดบุญค่ะ เฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญได้ปล่อยเต่า ลูกหลานอายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บไข้เจ็บป่วย ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และครอบครัวลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ นี่ป่าผักเกษตรค่ะ ไปอยู่ทางใดน้อ อย่าให้ถืกต้อนถืกไซถืกลี้เด้อ นี่เด้อ ไปหาอยู่หากิน หาอยู่หากิน นี่ละ ป่าเด้อ ป่าเด้อ อ้าว ไปดีสมสุขเด้อ ไป อย่าถืกต้อนถืกไซถืกลี้เด้อ ไปแท้แม่ ไปแท้แม่ เออ ปล่อยแล้ว ไป มาปล่อยแล้วเด้อ พู้น เข้าป่าพู้น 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 อย่าให้คนเห็นเด้อบัดน่ะ ไปลี้ไปซ่อน เออ ขอบคุณจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง เต่าก็หนีไปเข้า เออ สา โอ้ ขอบคุณ ไปบัดน่ะ ไป อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง มาปล่อยแล้ว โอ้ ขอบคุณจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง โอ้ มาโซนะ ไป บ๊ายบาย ไป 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 พู้น เข้าป่าเข้าดงเด้อ เออ โอ้ เพิ่นบอกเพิ่นฮู้จักความ ไป ไปดีสมสุข อย่าให้คนเห็นเด้อ นะ โอ้ย อย่าให้คนเห็นไปลี้ไปซ่อนไปหาอยู่หากิน ไป ไป อยู่ดีมีแฮงเด้อ อย่าถืกต้อนถืกไซถืกลี้ บัดนี้ ไป พู้น ไปลี้ในป่าหญ้าป่ายูงพู้น ฮู้จักความ เต่าก็ได้ ข้าได้เฮ็ดบุญเฮ็ดนี่ให้ครอบครัวลูกหลานอยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บไข้ได้ป่วย เฮ็ดหยังก็เจริญรุ่งเรืองเด้อ ไป พู้น ไปเข้าป่า เข้าพุ่มไม้ อย่าให้คนเห็น หาอย่าเจอ ไปตลอดปลอดภัย บรรยากาศยามแลงค่ะ มื้อนี้ออกมาปล่อยเต่า เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งยามแลงอยู่ท่งไฮ่ท่งนาค่ะ ทำบุญ ทำบุญกับสัตว์พร้อมค่ะ ทำบุญกับแม่ ทำบุญกับสัตว์ ทำบุญอยู่วัด ทำทุกอย่างค่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะ